สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้า บุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่า ก็เรามาอยู่กับหุ้น PTT นะครับผมมีหยุดชะงักนิดนึงนะครับผมพอดีทองย่อทองย่อ นะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า นะครับผมเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์ อ่าเดี๋ยวกลับมา PTT ใหม่นะครับผม <coughs> คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับผมก็คืออ่อนบาทเนี่ยเริ่มแข็งนะครับผมมีความเป็นไปได้นะครับผมอาทิตย์หน้านะครับ ตลาดเราอาจจะเขียวก็ได้นะครับผมนะเอออาทิตย์อาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สี่ของของเดือนตุลานะครับผมอ่าแล้วก็ ไตรมาสที่สี่นี้นะครับผมอืมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับผมหวังว่าอย่างนั้นก็ rebound สักทีเถอะนะครับผม อ่ากลับมาที่ PTT นะครับผม เป๊ะไหม คือผมต้องมาเคลมตัวเองสักหน่อยนะครับผมก็คือ คือมันมันมันเป๊ะอยู่นะเพื่อนๆนะครับผมหลังจากที่พลาด โอ อาร์ มาอย่างน้อยๆนะครับ PTT นะครับผม คือ โอ อาร์ เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นอ่า อ่า expanded bullish cycle แปด wave นะครับผมมันทำขึ้นเจ็ดแล้วมันขึ้นแปดมันลงต่อมันไม่เด้งขึ้นไปทำเลยนะครับผม แต่ก็คลิปล่าสุดของ โอ อาร์ ผมก็มองว่าเป็น descending triangle นะครับผม descending triangle เนี่ยจบขึ้นแล้วมันจะย่อ เข้าไปดูได้นะครับผมนะ โอ อาร์ เข้าไปดูได้นะครับผมก็ทำคลิปอาทิตย์นี้เหมือนกันนะครับ อ่ามันก็ย่อจริงๆแต่ว่าแนวรับของผมเนี่ยสิบแปดบาทหกสิบ สิบแปดบาทสี่สิบแต่มันย่อลึกลงไปถึงสิบเจ็ดบาทหกสิบนะครับเพื่อนๆอืม ต้องบอกว่าเกินคาดย่อลึกเกินนะครับผมสำหรับ โอ อาร์ อ่ะแต่สำหรับ PTT นะครับผม ผมมองว่าหลังจากที่เขาทำ connecting เนี่ยสามเหลี่ยมปากปิดเนี่ยนะครับผมย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมนะผมที่ผมทำไว้นะครับผม เขาก็ปรับตัวขึ้นมาขึ้นหนึ่งย่อลงไปขึ้นสองเด้งขึ้นไปขึ้นสามนะครับผม ขึ้นสองเนี่ยเป็นซิกแซกนะครับผมเด้งขึ้นไปขึ้นสามขึ้นสี่นี่ correction flat นะครับผม A B C เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น strong B strong B แหละแล้วก็อยู่ในอยู่ในหมวดของ running running flat นะครับผมอ่า อยู่ในโหมดของ running นะครับผมขึ้นไปทำคลื่นห้าแต่ running อะไรก็ไม่รู้ขึ้นสั้นๆนะครับผมนะ ที่จริง คลื่นห้ามันต้องเป็นคลื่นขยายนะเออ เนี่ยแต่ขึ้นสองก็ซิกแซกถ้าตี Fibo อัดขึ้นมาก็ขึ้น ขึ้น A B เนี่ย B เนี่ยมันไม่เกินดูตรงเมาส์ของนั้นไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับผมมันก็เป็นซิกแซก correction flat นะครับผม แต่คลื่นห้าเนี่ย ไม่เป็นคลื่นขยายซะงั้นนะครับผมไปแค่นิดเดียวไปชนแนวต้านในแถวสามสิบหกบาทยี่สิบห้าตังค์เนาะแล้วก็ปรับตัวลงมาทำ correction A B C เนี่ยอย่างที่ผมขีดไว้เลยนะ เป๊ะนะครับผม เพียงแต่ว่าแนวรับของผมเนี่ยให้ไว้อยู่แถวๆสามสิบสองบาทยี่สิบห้าตังค์แล้วก็สามสิบสองบาทแต่พี่เขาลงมาลึกถึงสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์เลยนะครับผมอ่าแต่ก็ไม่เป็นไร ไอ้ที่ทำนี่ก็คือ เป็นไกด์ให้เพื่อนเห็นว่าทิศทางของเขาเนี่ยมันจะไปในรูปแบบไหนนะครับผมอ่ะพอจบ correction จบคลื่น C แล้วนะครับผม RSI เนี่ยเขาลงมาทำ oversold เห็นไหม มันก็ต้องเด้งเด้งขึ้นมา เอ็ม เอ ซี ดี ตัดตามนะครับผมนะอาทิตย์หน้าถ้าบาทแข็งนะครับผมตลาดน่าจะเขียวนะครับผมเพราะฉะนั้น แนวต้านของ PTT อาทิตย์หน้ามองไว้ที่สามสิบสี่บาทเนาะ ปรับตัวขึ้นมา อ่าถ้าขึ้นมายืนสามสิบสี่บาทได้ได้นะครับผม ก็อาจจะมี มีย่อลงมาทำคลื่นสองแหละนะครับผม อืมแต่ผมมองว่าเฮ้ยคลื่นหนึ่งเนี่ยไปจบแถวๆสามสิบหกบาทยี่สิบห้าตังค์ไปเลยนะ จบอย่างเงี้ย เนี่ย คลื่นหนึ่งตรงนี้นะครับผม นะ แล้วค่อยลงมาทำคลื่นสองนะครับผม จบคลื่นหนึ่งในแถวสามสิบหกบาทยี่สิบห้าตังค์นะแล้วก็ย่อลงมาทำคลื่นสอง สามสิบสี่บาทนะครับผม เออ แล้วค่อยไปต่อนะครับ อ่า ไปต่อคลื่นสามก็ทะลุ สามสิบหกบาทยี่สิบห้าขึ้นไปเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ นะครับไอ้ที่ผมผมแทงเลยนะ อ่าคือ เนี่ยมันมาตามที่แบบ มองไว้เลยนะครับผม เนี่ยอย่างเรามองว่าเฮ้ยคลื่นห้ามันจะจบหรือยังเนี่ยนะครับผมเนี่ย ก็ราคามันเบรกขึ้นไป RSI ย่ออันนี้คือ bearish Divergence นะครับผมก็ให้ สันนิษฐานไว้แล้วว่าเออใกล้หมดรอบของแล้วนะใกล้คลื่นห้าเนี่ยใกล้จะจบแล้วแหละ ไปก็คงไปได้ไม่ไกลนะครับผมอืม สำหรับ PTT แล้วก็มองว่าเป็น เอ บี ซี น่าจะปรับตัวลงมาทำเป็น correction เนี่ยครับอืม นะ คือผมก็ไกด์ประมาณนี้อ่ะ เอาเป็นว่ารอบนี้นะครับผมน่าจะ จบรอบแล้วสำหรับ PTT แล้วก็กำลังจะขึ้นไปทำไซเคิลใหม่นะครับผมนะขึ้นหนึ่งขึ้นสอง ขึ้นสามขึ้นสี่ขึ้นห้าแบบ Impulse Wave ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมขึ้นหนึ่งเขาจะไปจบตรงไหนเดี๋ยวค่อยตามกันอีกทีหนึ่งผมว่าถ้า ถ้ามาจบแถวๆสามสิบสี่เนี่ยมันสั้นไป นะ มันมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นไปสูงกว่าสามสิบสี่นะครับผมขึ้นสองเนี่ยมีความเป็นไปได้มาพักแถวๆสามสิบสี่ตังค์เนี่ยนะครับผม อืม สำหรับ PTT นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม สวยครับสวยมองไปต่อครับมองไปต่อสำหรับ PTT เออ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดเส้นสัญญาณแล้วเนี่ยเห็นไหม สวยมากนะครับ อืมสวยมากนะ คำถามคือจังหวะเขาย่อลงมานี่เติมของหรือยังนะครับผมสำหรับ PTT นะคือผมมั่นใจนะครับผมนะแต่ โอ อาร์ เนี่ยโอ้โหต้องคือมัน sideway down นะครับผมหาแนวรับเนี่ยยากมากตีฟิโบลงมาก็หลุดตลอดนะครับผมโอ้โห แนวรับนี่กระจุยกระจายไปหมดนะ โอ อาร์ เนี่ย อะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ PTT นะครับผมมองไปต่อนะครับผมใน cycle ใหม่นะครับผมอืม ก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปแบบ Impulse Wave นั่นแหละนะครับผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีอยู่ห้าคลื่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาหาคลื่นหนึ่งของเขาซะก่อน คือคลื่นหนึ่งผมก็มองตรงนี้ แล้วก็ย่อลงมาคลื่นสอง ตรงนี้ อ่า นะเอาสองคลื่นก่อน นะครับสองคลื่นจังหวะย่อลงมาคลื่นสองเนี่ยเป็น ซิกแซก หรือ correction flat นะครับผม เราค่อยมาแกะกันอีกทีหนึ่งถ้าเขาเป็น ซิกแซก นะครับผมคลื่นสามก็อาจจะขึ้นไม่แรงสักเท่าไหร่แต่ถ้าคลื่นสองปรับตัวลงมาแบบ correction flat นะครับผมมันมีความเป็นไปได้สูงที่คลื่นสามจะเป็นคลื่นขยายนะครับอ่า เราจังหวะนั้นนะครับผมเราค่อยมาตีฟิโบหาแนวต้านกันอีกทีหนึ่งนะ เออสำหรับ PTT ค่อยเป็นขั้นเป็นตอนไปเป็น step ไป step นี้ก็คือ หาซะก่อนว่าเขาจบขึ้นหนึ่งตรงไหนนะครับผมซึ่งเรามองไว้แถวๆสามสิบหกบาทยี่สิบห้าตังค์สามสิบหกบาทนี่แหละ นะครับผมหรือ อาจจะแถวๆสามสิบห้าบาทยี่สิบเก้าเออสามสิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์ตรงนี้ อ่า นะครับผม ก็บางทีเขาก็อาจจะจบขึ้นหนึ่งแถวๆสามสิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์ก็ได้นะครับผม โอ้โห ตอนนี้ทองย่อหนักเลย หลังจากที่แบบปรับตัวขึ้นมานะครับผม ตั้งแต่ ช่วง ประกาศสงคราม ก็ปรับตัวขึ้นมา อาจจะสวิตช์ไปให้ดูกราฟทองสักนิดหนึ่งนะครับ เนี่ย มันมาจากตรงนี้เลย ดูตรงเมาส์ผมนะ มันเบรกขึ้นมานะครับผม แล้วก็มาติดแถวๆหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหกเนี่ย ตอนนี้ย่อลงมาแถวๆหนึ่งพันหก สิบกว่าๆแล้วนะครับผม เออ คือจังหวะที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ย ค่าเงินของของไทยเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย เงินไทยมันเริ่มแข็งไง อ่า เพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะเป็น ผลบวกกับตลาดหุ้นไทยในอาทิตย์หน้านะครับผมรวมทั้ง PTT ด้วยนะครับผม อ่า นะครับ นะ ก็ไม่ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า ตังค์ก็ สามสิบหกบาทยี่สิบห้า ตังค์อยู่ในกรอบนี้ น่าจะจบขึ้นหนึ่ง นะครับสำหรับ PTT เนาะ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม อ่า สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังตามหุ้นอยู่เนาะแล้วอยากให้ผมเนี่ยเปิดกราฟนะครับผมแชร์ไอเดีย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟเนาะมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมอ่า โอเค สุดท้ายที่สุดสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับผม